อยู่เมืองนอกสั่งได้ไหมครับ อ๋อ ค่ะ อยู่ที่ไหนล่ะคะ ก็เดี๋ยวเอาแบบนี้แล้วกันนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ย แอด ไลน์ Official เข้าไปได้เลยค่ะ มีแอดข้างหน้าแล้วก็คำว่า iDrug ค่ะ ตัว I ตัว D ตัว R ตัว U ตัว G ตัว S นะคะ แล้วก็อาจจะสอบถามเข้าไปในนั้นนะคะ แล้วก็ให้แจ้งได้เลยค่ะว่าอยู่ประเทศอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวให้แอดมินเช็คให้อีกทีค่ะ เพราะว่าปกตินะคะก็คือของเจี๊ยบนะคะจะเป็นร้านขายยาใช่ไหมคะ ก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วก็เวชสำอางค่ะ ก็จะส่งไปที่ประเทศแถบ เอ อี ซี นะคะ ก็จะมีลูกค้าอยู่ค่ะ ก็จะมีที่เอ่อเมียนมาค่ะ กัมพูชา ประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ลองแจ้งที่อยู่ ลองแจ้งเมืองอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ทางแอดมินเช็คให้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่สนใจจะมาร่วมบูชาค่ะ เป็นน้ำเต้าดูดทรัพย์นะคะ โดยบริเวณน้ำเต้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดวงแก้วกายสิทธิ์จักรพรรดินะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นฐานของน้ำเต้าค่ะ ข้างในนะคะจะมีกระแสพลังงานบุญค่ะ ดึงดูดเนี่ยนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะจะเป็นดวงเดียวกับที่อยู่บริเวณศูนย์กลางกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดค่ะ ตัวน้ำเต้าเนี่ยนะคะดีไซน์มาดีมากค่ะ โดยตรงบริเวณส่วนบนของน้ำเต้า เขาเรียกว่าจะมีตรงที่ดูดซับนะคะ จะเป็นสีทองค่ะ เป็นสีแห่งโชคลาภมั่งคั่ง แล้วก็จะมีกระดิ่งนะคะ กระดิ่งเรียกทรัพย์ค่ะ แล้วก็มีด้ายแดงมงคลนะคะ โอ้โห คือเขาเรียกว่าพลังงานทางด้านฮวงจุ้ยเนี่ยดีมากๆด้วยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็จะมีรูปหลวงปู่ด้วยค่ะข้างใน นี่ค่ะ ก็จะเป็นหลวงปู่ดูดซับมาให้นะคะ อื้อหือ เป็นของขวัญศักดิ์สิทธิ์อันล้ำค่านะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้เราท่องสัมมาอรหังนะคะ ก็ซ้อนอยู่อย่างนี้เลยนะคะ สัมมาอรหัง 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 ท่องด้วยใจเบิกบานค่ะ ท่องแล้วเงินเข้าทุกครั้ง ท่องแล้วเกิดพลังบุญทุกครั้ง ท่องแล้วสบายใจทุกครั้ง ท่องแล้วมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อย่าไปเสียเวลากับการคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ ถ้าจะคิดวิตกกังวลหรือเครียดเนี่ยมาท่องสัมมาอรหังดีกว่าค่ะ พอเวลาเราท่องสัมมาอรหังทุกครั้งนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยคิดออกค่ะว่าจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ยังไงนะคะ เจี๊ยบก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่ได้สนใจแล้วก็หมั่นตั้งใจบริกรรมสัมมาอรหังสาธุสาธุสาธุค่ะ